ใช่ล่ะ ปลาสลิดปลาสลิด
ปลาสลิดไงพี่น้อง
ใส่ปลาคออยู่ใส่
อยู่นี่
ไล่เบิ้ง ตัวบ่จักล่ะ
ว่าไง คือมันดักหนีบ่เว้ย
หัว เจ้าอยู่ใส่สัตว์วังหัน
เขาอยู่นี่มันแล่นมาแต่ผุนเขาก็ยืนกันไปเขาเห็นปลาสลิดเขาก็แล่น
หนีแล้วบ่จัก
ตัวบักไงหนึ่งตัว
ขึ้นไปคล้องเครื่องรู้ใหญ่
อ้าวมันสิแล่นไปสิได้
ได้กินบ่นอตัวบ่นอได้แต่ปลาสลิดบ่จัก
บ่ประคองเขาเห็นหลังมันอยู่
เห็นอยู่มันฝงเต้นน้ำอยู่วังหัน
เออก็มันเด่นน้ำเขาก็มากันบัดนี้หันหลังไปบ้าปลาสลิด ไล่ปลาสลิดกับบ้านมันประคอง
โอ้ยเลียนเลียน มันสิไปซ้ายขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นละ จนก็ยังเตะน้ำบักใหญ่หนึ่ง
จังว่าเฮา
เขาห้อมโปง
เขาห้อมโปง
เอาเจ้าแล่นลงมานี่บ่
ฮะ
เจ้าลงมานี่บ่
นี่เฮามายืนอยู่นี่เฮาหันหลังไปเฮาว่ามันแดนดอย ไปงมไรมันเป็นปลาสลิด
แม่นปลาสลิดบ่เนาะ
บ่
คนละโตบ่
เออ
โอ้ย
คนละโต
ได้ไปปนมาเนาะ
จะเบิ่งปากตา
ว่ายปากสามันก็แล่นลงแม่สิได้มันเนาะ
มันสิไปสิได้
บ่ได้ย่างง่ายดอกจอบปลาก้อนสัน
ก็ดามหายนะ เห็นอยู่
ลงมาที่แรกมันก็มา แล่นลงทางนี่ล่ะก็เลยบ่ได้ย่างมาเบิ่งนี่
มันสิเป็นหนีสิได้ เขาก็สิเกิด
เบิ่งสิย่างเลาะเบิ่ง
แล้วพี่น้องบ้านมันกันไว้อยู่นี่ละ
เจ้าของเพิ่นพาลุยดอก เขาก็ห้อมสิโป่งห้อมแตกตาห้อมแทงนอ จักสิ
พี่น้องมันหันปลาสลิดตัวใหญ่ ปลาคอที่
แล่นมาบักไก่หนึ่ง แนมเห็นเดี๋ยวได้ล่ะ
แมน อุ้ยไรคูบอยู่นอแดนตามตามลงมาหนีบันก็มาดันตัวว่ากันไว้เอื่อยกันไว้เอื่อยหันดังไปก็ว่ามันดอดพันใบปลาสลิดใหญ่
อ้าวสิไปใส่ ขึ้นไปก็บ่เรียนบ่ ก็ต้องอยู่แถวนี้ตัวเนาะ
แมน
เต้นขามบ่เว้ย
ว้าเฮาก็ยืนดันไว้อยู่โคตรตัวใหญ่อยู่ล่ะ เอามองง่ายๆต้มป่นอิ่มเด้อ คันไปแกงใส่เส้น
<laughs>
โอเคเลย
ใช้เบิ่งปลาก่อน
เดี๋ยวมัน สิรุด <laughs> ปลาสลิดไง เห็นปลาคอได้ปลาสลิดพี่น้อง
<laughs> โอ้หาเบิ่งปลาคอก่อนมีตัวเดียวนี่บ่
แม่น
หายางมึงก่อน